โอ้ยครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ All Star X นะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการไต่หอคอยนะ ผมอาจจะไม่ได้ตัดเยอะนะ ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลย ถ้าคลิปนี้ยาวนะครับ เพราะว่าแบบ ตอนนี้มันห้าโมงแล้วนะครับ ก็ นะ โอเค ก็ไปรับชมกันแล้วกันว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับผม let's go ครับ
โอเคสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็เจอกันอีกแล้วสำหรับ All Star X แล้วก็วันนี้มาลงหอคอย แล้วก็ คือประเด็นอะผมเพิ่งอัดไปเว้ย แล้วผมก็แพ้เว้ย นะ ซึ่งทีนี้ผมเลยมาเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วทีนี้ผมไม่รู้ว่า run เนี้ยมันจะ perfect หรือเปล่า แต่ผมก็ขอบอกว่าอันนี้เป็น run สุดท้ายแล้วนะครับ คือผมนับแล้วนะผมเล่นไปทั้งหมดเนี่ย สิบหก run ไหม คือเอาง่ายๆมันมันไม่ได้มันมันมันจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ดูแล้วไม่น่าเยอะนะ แต่คือมันไม่ได้มีรอบไหนที่ผมผ่านเลยไงผมเลยเริ่มท้อนะครับผมงอมนั่นแหละ นะคือหอคอยเกมนี้คือมันงอมมากนะครับอาจจะเป็นเพราะผมเล่นไม่เก่งเล่นไม่เป็นโง่บ้างอะไรบ้างแต่ก็แบบคือผมพยายามสุดแล้วนะเว้ยผมไปอ่าชั้นสามสิบได้สามรอบอะแล้วผมก็แพ้ชั้นสามสิบหมดเลยนะเว้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ run เนี้ยมันโชคดีตรงว่า คือเกมมันเพิ่งปรับมาใหม่ให้การันตีตรงตังเนาะ นะครับ และทีเนี้ยคือผมเพิ่งอัดไปก่อนอันนี้เมื่อประมาณสองชั่วโมงที่แล้วแล้วก็แพ้อีกเพราะว่ามันไม่มีตัว damage ไว้ให้ผมเพิ่มนะแต่ทีเนี้ยผมเลยเออ run นี้เล่นแบบไม่อัดคลิปแล้วกัน นะครับเพื่อแบบทดสอบถ้ามันเป็น run ที่ดีผมจะอัดถ้ามันแย่ก็ เล่นหลังไมค์เอาถ้ามัน drop ก็ drop ถ้ามันไม่ drop ก็ไม่ drop อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยถ้ามันผ่านก็ผ่านถ้ามันไม่ผ่านก็ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออสำหรับโอบิโตะนะครับผมนะเออ ซึ่งทีเนี้ย run นี้จะเป็น run สุดท้ายของผมแล้วคือผมเหนื่อยมากนะครับกับการ grinding หอคอยแบบนี้ นะครับ ถ้าสมมุติว่าคลิปนี้แพ้ผมก็แพ้เลยนะแพ้ชั้นที่ไหนก็ช่างคลิปสั้นคลิปยาวก็ช่างผมไม่สนแล้ว นะแต่ run นี้ที่มันโชคดีว่าตัวน้ำตังได้พร้อม S พอดีผมเลยมาอัดนะครับ นะ นั่นแหละมันคือแบบสำหรับผม run นี้ดวงโคตรดีเลยต้นเกมไม่ได้ S อะ S combo ตัวตังแบบ สุดโหดนะทุกคนเออ ทีนี้ก็ ถ้าสมมุติ run นี้ชนะเนี่ยก็นับว่าดีนะครับถ้าเออแล้วก็วันนี้นะครับผมอัดวันเสาร์ ที่สิบหกเดือนแปดนะครับเพราะว่าเกมมันเนื้อมาเมื่อวานนะครับ นะ วันนี้ผมก็เพิ่งมาเล่น แล้วก็ได้รู้แล้วว่ามัน nerf อะไรบาบายังไงนะครับ ก็เหมือนจะแค่เป็นแค่ตัวตังนะ ที่ถูกปรับให้การันตีเฉย อย่างอื่นก็ไม่ได้ nerf อะไรนะครับ มัน nerf แค่นั้นแหละ ก็คือให้เล่นง่ายขึ้นนะ แต่ก็ยังคงไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นยังไง ก็ให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์ กด subscribe นะครับ กดคอมเมนต์ด้วย ให้กำลังใจผมทีนะ ผมลงไปสิบหกเกม เกมนี้น่าสิบเจ็ดนะ เออ ซึ่งก็บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะลงมานานมากสำหรับโหมดนี้นะ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงชั้นที่สิบแล้วนะ มาอัปเดตกันหน่อยว่าผมทำอะไรกันบ้าง ก็อัปเกรดตัวตังไปหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็ได้ตัว support อย่างหนวดดำมา ซึ่งก็เอาเป็นตัว slow เอ้ยระวังทำไม โอเควางตัวนี้กันนะครับผม โอเค อัปเกรดขั้นสามแล้ว ปุ๊บ ปุ๊บ นะซึ่งก็บอกเลยว่าความจริงผมอยากอัพ stat ตัวตังก่อนนะ แต่ว่าหนวดดำมันมาพอดีนะครับ ความจริงต้องอัพได้อีกหนึ่งขั้นละนะ ก็คือทุกคนผมแนะนำนะให้ถ้าสมมุติว่าไม่มีตัวดีๆมาเนี่ย ก็ไปอัพ stat ตัวตังนะครับ มันจะได้ตังเหลือๆในภายภาคหน้าเนาะ แต่ว่า นั่นแหละนะครับ ภายในเราค่อยไปอัพหลังๆก็ได้เรื่อยๆครับ เพราะว่ายังไงมันต้องมีชั้นที่เกลืออยู่แล้วนะ เพราะนั้นก็ไม่ต้องรีบอัพขนาดนั้นก็ได้นะครับ แต่ได้ชั้นแรกๆเนี่ยมันมีด่านที่เกลือเนี่ยก็ไปอัพตัวตังเถอะ โอเค แปมไปอีกดีไหมอ่ะจัดไปอีก วางได้วางครับวางได้วางครับตอนนี้ slow บอสครับ อ่าอ่ามีตัว slow เสร็จแล้วก็มีตัวตีเลือดไหลนะครับ ก็จะมีเป็นตอนนี้ในเกมก็จะมีเป็นสุคุนะกับโทจิเนาะ เออหรือความจริงถ้ามี slow แล้วหรือมีแช่แล้วเนี่ยก็ความจริงไม่ต้องเป็นเอาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ก็เป็นตัดเลือดสองตัวเลยก็ได้ ได้หมดนะครับอืมแล้วก็ผ่านแบบ easy boy เห็นไหมมันเคลียร์บอสง่ายจัดเลยนะคุณดูนะเออนะครับโอเคประมาณนี้ครับชั้นที่สิบเดี๋ยวเจอกันยี่สิบถ้าสมมุติผ่าน <laughs> เออผมก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีคือมันเล่นมานานจนแบบมันเปื่อยแล้วนะมันเปื่อยมาบอยโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับก็ตอนนี้ก็อยู่ชั้นที่ยี่สิบแล้วมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้คือผมได้ full team แล้วนะ ก็จะมีไม่นับไอตัวเริ่มต้น <laughs> มี S ตัวตังหนวดดำที่เป็นเซตเดิมเนาะแล้วผมก็ได้มาเพิ่มเป็น ตัวของเอ่อซูกุนะนะครับ แล้วก็ตัวฟรีสนั่นเองนะ ซึ่งก็ครบเครื่องนะครับ ครบเครื่องครบเลย นะครับ แต่ความจริงอยากได้ตัวตัวตีติดเลือดไหลเป็นไอ้นี่มากกว่าโทจินะครับ เพราะโทจิเนี่ยมันเป็น meta ใหม่เนาะ แต่ก็ใช้ซูกุนะได้ครับ ผมก็จะไม่อัพตันนะ ผมจะอัพเนี่ยอยู่ขั้นนี้นะครับ ให้มันตีเลือดไหล แล้วก็เอาเงินระดมทุนกับ S นะ ซึ่งก็ผมอัพ stat S เนี่ยเป็น Triple S ตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้ขั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อัพตัวตังเป็น Triple S ละ จากตอนแรกมันเป็น S ลบเนาะ ก็อัพมาได้ขั้นเดียวครับ หวังว่าพอเราปรับ
มันต้อง
Strongest ไว้มันน่าจะยื้อบอสได้อยู่ ลืมดูนะครับ โอเคมา ก็เคลียร์มอนไปเกือบหมดนะเนี่ย เซตนี้คือมันเคลียร์มอนแบบมอนได้ได้เดินเลย โอเคครับ ตัวนี้ โอเคตาย slow stun หน่อย stun หน่อย สวย เคลียร์ได้ไหม หลุดไปหนึ่ง ผมเหลือเลือดฐานอยู่ว่าผมเหลือเลือดฐานอยู่ไปเลย เราเตรียม เคยตอนนั้นปล่อยได้อยู่ โอเคครับ ถ้ามีอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ ที่เราจะปล่อยไปได้ โอเคแต่มันน่าจะตายก่อนสวยครับ จีจี โอเค โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงชั้นที่สามสิบเว้ย แม่ง มาได้ยังไงอ่ะเวอร์จัดก็ตัวละครมันดีเออ แล้วซึ่ง อุ้ย ได้ด่านที่ผมต้องการแหละ แต่ว่า ยังไม่มีแผนในหัวเลยตอนนี้
และหลังจากนี้นะครับผมขออนุญาตตัดออกนะเพื่อที่จะทำให้คลิปสั้นนะครับ ความจริงตอนแรกเนี่ยผมจะเล่นให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าผมเพิ่งมาสังเกตนะครับแม่งครึ่งชั่วโมงเลยนะที่ผมอัดไปในวิดีโอนี้ เพราะนั้นก็ขออนุญาตตัดโละทิ้งหมดไปเจอบอสเลยแล้วกันนะครับ
เราแบบซองเกตอยู่มันจะ slow แต่บอสแล้วก็ stun แต่บอสนะ เรียบร้อยครับโดนไปนี่และแถมอีกอย่างเห็นไหมหนวดดำช่วยทำน้ำไม่เห็นนะทำไม่เล่นนะเอออย่าดูถูกหนวดดำนะไอ้นู่ เควมันใกล้หลุดวงผมจะปรับคนหนึ่งแล้วขายไปวางหลังนะแล้วก็วิ่งกลับมา สตันอีกทีหนึ่งโอเค สตาร์ทบอสไป คูณหนึ่งเลย รอดู S ด้วย โอเคมันปุ๊บไป เราขายครับ เราขาย เราวาง โอเค ตอนนี้ไม่ต้องปรับอะไรแล้ว เราวางไปได้เลย รอดูสุกุนะ สุกุนะหลุดปุ๊บ ตรงนี้ไม่ต้องเลือดไหลแล้วนะ อัพตันได้เลยนะครับ ทำ damage ให้ได้มากที่สุด S ไม่จำเป็นต้องอัพตันนะ วางอัพไปก่อน วางอัพไปก่อน เอาให้เร็วที่สุดทุกคน โอเค สุกุนะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเชี่ยผ่านว่ะ ผ่านแน่ ว้ายผ่านแล้วทุกคน โอ้โห รันแรกที่ผ่านโด ยี่สิบรีโลสองพันเพชรเธอไม่ได้อย่างงี้ดิ โอ้พี่จอด เออทุกคน แปดร้อยเจมมันที่ร้อยนะ รอบนี้ดอง รอบนี้ดองนะ ในอัปเดตใหม่ ก็ถ้ามันการันตีก็ได้ประมาณสองตัวป่ะ เพราะเดี๋ยวผมก็ไป เอฟ เค อีกนะครับ ชี้เออที่ไงกียูนะ กียูผมไม่ได้โรนะ ออซาได้ไหมล่ะ ออซาได้ไหมล่ะ กูจะกดแบบหลับตา ผมจะกดแบบหลับตาและเร่งเสียงสุดคนดู อาจจะเสียงดังนิดนึง ไอ้เหี้ย เฮ้ย เสียงหยุด บัฟอะไร บัฟอะไร ผมจะลืมตาแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง โอ้แม่งนึกว่าออซา คอหลับก็ยังดีเก็บ คูชิ เจ มาโปยมาโปย โอ้ย กูนี่เร่งเสียงเออ กูนี่เร่งเสียงแก้วเลยคนลูก โอ้พี่ชาติ อืม อาหารกู ปบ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 ยัดไป ตัวนี้คือมันต้องสุดโหดสุดตึงอยู่แล้วนะครับผม อย่างน้อย corrupted เนี่ยก็ดีแล้ว เปียมมาปอย มาปอย รีโลจากร้อยกว่าอุตส่าห์ดองไว้อัปเดตใหม่จีจีเลย การลงหอคอยด้วยถึงตัวเองยังลงเดือดๆดาๆอยู่เลยนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมความจริงมันน่าจะมี cosmetic ที่ใส่เนาะ เนี่ยปะโอย let's go gamers.